วิธีแต่งงาน quest ง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม วันนี้เราจะพาไปแต่งงาน ซึ่งอันนี้เราอยู่กับ Ragnarok ออนไลน์ซึ่งจริงๆมันก็น่าจะใช้ได้หมดแล้วแหละ เงื่อนไขก็คือ หนึ่ง เพื่อนๆจะต้องมีตัวละครผู้ชายกับตัวผู้หญิงนะสำหรับเวอร์ชันดั้งเดิมเวอร์ชันเก่านะครับหรือ Ragnarok สไตล์ออนไลน์คลาสสิกก็จะเป็นในรูปลักษณะอย่างนี้เนาะข้อที่สองก็คือจะต้องตั้งปาร์ตี้และอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันข้อที่สามครับจะต้องมีเลเวลตั้งแต่ สี่สิบห้า ขึ้นไปมาเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปก่อนว่าเราจะต้องใช้ของและใช้เงินอะไรยังไงบ้างอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านขวาคอนเทล่าด้านบนนะครับเขาเรียกว่าปราสาทสำหรับการแต่งงานเนาะเป็นโบสถ์ทีนี้ให้เราเนี่ยไปซื้อของก่อนไปไปเตรียมตัวกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อของก่อน Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Ragnarok ถูกที่สุดคุ้มที่สุดถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคยและ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมายเติมได้ทั้งเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนมีบริการเติมเกมชั้นนำมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ของที่เราจะต้องใช้เนาะอันดับแรกให้เราวาร์ปมาที่เมืองมอล็อกก็จะอยู่ด้านล่างนี้ถูกปะให้เราเดินออกมาด้านซ้ายนิดหนึ่งนะแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนี้นิดหนึ่งนะเพื่อนๆจะเห็นตัวละครตัวนี้ Jeweler ตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมก็คลิกคุยเลยนะครับแล้วก็กด buy ซื้อไปนี่ให้เราซื้อเจ้าตัว Diamond Ring นะครับทั้งหมดสองชิ้นเนาะมันจะซื้อได้ทีละครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยก็ซื้อไปก่อนนะหนึ่งครั้งตุ้มนะครับคลิกซื้ออีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ลากมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ Diamond เท่ากับสองชิ้นแล้วนะ สามหมื่นสี่พันสองร้อยสอง ชิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่ pond พอเราวาร์ปมาที่ pond นะครับให้เราเนี่ยเดินออกด้านซ้ายจริงๆเมื่อกี้เดินตรงขึ้นไปจากตัว เอ็น พี ซี เมื่อกี้เนาะตรงขึ้นไปตรงกลางมอลก็จะมีคาฟ้าสามารถวาร์ปได้นะครับให้เราเข้าบ้านหลังที่สองตัวนี้จริงๆมันก็บ้านเดียวกันนั่นแหละนะครับจะเข้าทางไหนก็ได้เนาะแต่ด้านซ้ายมันจะเจอเร็วกว่านะครับเข้าไปพอเข้ามาแล้วนะครับจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครเข้าอีกด้านหนึ่งก็ต้องเข้าสองรอบมาตรงนี้เนาะพอเข้ามานะครับให้เราเนี่ยซื้อเจ้าตัว Wedding นี้กด buy ขึ้นมานะครับให้เราซื้อสองชิ้นครับคือหนึ่งเจ้าตัว Wedding นะครับ สามหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ Tuxedo นะครับ สามหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ เหมือนกันนะ ตัวนี้เลยนะครับซื้อมาเนี่ยละหนึ่งชิ้นนะฮะกด buy ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปให้เจ้าตัวที่จะแต่งงานไปมาเสร็จแล้วนะครับก็เรากลับมาที่โบสถ์ต่อตัวละครตัวนี้ผมเป็นตัวผู้ชายเนาะมาเดี๋ยวเข้าไปก่อนครับจริงๆอะผมเข้าไปแล้วนะไปยืนรอแล้วนะครับตัวพรีสนะเอาพีซมาเพื่อจะใช้ในการโยนให้พีนแต่งงานเนาะอย่าลืมนะครับให้เราเนี่ยตั้งปาร์ตี้นะ Alternate Z ขึ้นมาก็ได้เนาะแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับนี่ออกปาร์ตี้แต่ถ้าเกิดเราตั้งยังไม่ตั้งปาร์ตี้มันจะให้คลิกคำว่าตั้งปาร์ตี้แล้วก็ใส่ชื่อตั้งมานะครับแล้วก็คลิกขวาตัวที่เราจะแต่งงานแล้วก็เลือกตัวนี้มันจะมีแถบขึ้นมาเนาะว่ารับเข้าปาร์ตี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครหิวก็กินโปเต้ไปก่อนได้นะ เราจะต้องใช้ของดังต่อไปนี้นะครับ ตัวผู้ชายให้ใช้เงิน หนึ่งจุดสาม เอ็ม ตัวผู้หญิงให้ใช้เงิน หนึ่งจุดสอง เอ็ม ส่วนของนะครับแหวนเจ้าตัว diamond ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องเอาให้อย่างละหนึ่งชิ้นทั้งตัวผู้ชายทั้งตัวผู้หญิงเนาะ ส่วนตัวผู้หญิงนะครับจะต้องมีเจ้าตัวเสื้อ wedding ตัวนี้ ส่วนผู้ชายนะครับจะเป็นทักซิโดตัวนี้นะครับ ติดตัวเอาไว้แค่นั้นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน มาเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าสู่สองหน้าจอเพื่อนๆจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน ภาพที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนาะผมแบ่งเป็นสองจอนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นตัวผู้ชายเนาะก็คือตัว Crusader นะครับเห็นไหมจะมีแถบน้ำเงินอยู่เป็น เอส พี เนาะส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวผู้หญิงก็จะมี เอส พี แถบอยู่เห็นไหมครับที่ผมต้องแบ่งเป็นสองจอเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ง่ายว่าเวลาคุยจะได้เห็นนะครับสลับจอให้เห็นเลยเนาะโอเคมาอันดับแรกนะครับให้เราพอเราเตรียมของเสร็จเนาะให้เราเดินมาคุยกับเจ้าตัว Wedding Staff ตัวนี้นะครับนี่ผมก็คลิกคุยเลยนะปุ๊บเขาจะขึ้นมาว่าต้องต้องการแต่งงานใช่ไหมนะครับเราก็กด next ไปนะฮะเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับให้เราเลือกข้อที่สามฮะสมัครเข้าพิธีแต่งงานนี่กดโอเคไปนะครับเขาก็จะบอกว่าเงื่อนไขอะไรซึ่งเรารู้แล้วเนาะเมื่อกี้กด next ไปครับ แล้วก็ next อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ next อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เลือกข้อแรกครับข้าต้องการจัด แล้วก็โอเคไปแล้วก็ next ไปครับผม next ไปตรงนี้มันจะมีแถบขึ้นมานะครับให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อตัวเราลงไปอย่างของผมก็อ่ะผมชื่อ i file นะครับ <laughs> แม่ตอนเป็นภาษาอังกฤษไม่เท่าไหร่นะแต่พอแปลเป็นไทยเนี่ย เสร็จแล้วนะครับให้เรากดคำว่าโอเคตรงนี้ครับปุ๊บ ก็กด next ไปนะคลิก close นะครับเสร็จแล้วให้เราไปที่ตัวผู้หญิงอ่ะภาพอยู่ด้านขวานะทีนี้ตัวผู้หญิงนะครับผมจะคลิกคุยเหมือนเดิมเลยฮะปุ๊บเสร็จแล้วเลือกข้อที่สามครับสมัครเข้าพิธีแต่งงานเหมือนกันเลยนะฮะโอเคไปนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ ให้เรากด next ไป next ไปจริงๆเหมือนกันครับ อ่า next ไปเรื่อยๆนะค่าต้องการจัดโอเคกด next นะครับ next อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะขึ้นชื่อมาเหมือนเดิมเลยเนาะ ตัวนี้นะครับเราใส่ชื่อตัว พีซ นะครับก็คือตัวผู้หญิงอ่าเหมือนกันเลยฮะ ตัวนี้ชื่อ enter นะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับฟึบ กด next กด close นะครับเสร็จแล้วลงทะเบียนก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบอกทริคอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบโอ้โหใช้ชื่อแบบอลังการงานสร้างนะครับเฮ้ยพิมพ์ไม่ถูกทำไงดีวะลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ให้เรากด alternate Z ขึ้นมานะครับมันจะขึ้นแบบนี้ถูกไหมดับเบิลคลิกนะครับตัวที่เราจะไป copy ชื่อ อืมไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือตัวผู้ชายก็ได้นะครับผมดับเบิลคลิกตัวผู้ชายเลยนะปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างแชทขึ้นมาใช่ไหมครับให้เราเนี่ยพิมพ์อะไรไปก็ได้ครับผมมาผมก็พิมพ์ไปนะหนึ่ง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  enter ไปครับ ปุ๊บเรียบร้อยฮะกด close with ให้เราลากแท็บเขาเรียกว่าแท็บแชทขึ้นมานะกด enter นะครับขึ้นมามันจะเป็นการแชทเหมือนเราแชทปกติ ช่องแชทเนาะแล้วก็ตรงจุดสามจุดสีฟ้านี้นะครับให้คลิกปุ๊บทีหนึ่งมันจะขึ้นชื่อเห็นมาขึ้นมาเห็นไหมฮะอ่าเราก็คลิกชื่อเมื่อกี้เลยที่เราแชทมาฟึบมันจะขึ้นมาด้านซ้ายถูกไหมให้เราคลิกในแถบนี้ให้เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วกด Ctrl C เห็นไหมมันจะได้แล้วนะอ่ะลองมาพิมพ์ดูก็ได้ว่ามันขึ้นไหม Ctrl V เห็นไหมครับตรงนี้ขึ้นมาแล้วว่า i-file เห็นไหม อ่าอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยชื่อเรายากมากเลยนะทำแบบนี้ได้ทีนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปยัง ตรงปรำพิธีนะนี่เป็นประธานเปิดพิธีครับไป ตามมาอ่านี่นี่ เราก็เดินไปเลยนะครับผมตอนนี้เดินตรงกลางอย่างเดียวครับอย่าแวะข้างทางนะฮะ นี่เข้ามาเสร็จแล้วให้เราคุยกับบาทหลวงตรงกลางปรำพิธีเลยนะครับคลิกคุย เอาผู้ชายคลิกคุยก่อนนะฟึบกด next นะครับกด next เขาก็จะขึ้นแถบขึ้นมานะเขาบอกว่าให้เรากรอกชื่อสุภาพสตรีนะนี่ก็คือตัวด้านขวาของเรานะก็คือตัวพีซแล้วกันเนาะผมก็ใส่ไปเลยนะครับว่า E N T E R นะครับแล้วก็กดโอเคไปครับผม กด next ไปนะครับอ่าค่ารับใช่ไหมโอเคไปนะครับกด close ปิด ทีนี้ให้เราตัดไปที่ตัวผู้หญิงบ้างนะครับตัวผู้หญิงเหมือนเดิมเลยฮะให้เราคลิกที่เจ้าตัวบาทหลวงนะครับขออภัยเรื่องเสียงสายฝนด้วยนะ <laughs> ฝนมาพอดีนะครับกด next กด next ครับ อันเนี้ยผู้หญิงไม่ต้องกรอกชื่ออะไรครับ ก็เราเลือกแค่ว่ารับหรือไม่รับแน่นอนฮะถ้าเราจะแต่งงานก็ต้องกดรับแล้วก็คลิกไปข้อที่สองกดโอเคครับ กด next แล้วก็ค่าสาบานนะกดโอเคนะครับฟึบ อ่า เสียงดังไหมตกใจใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ กด next ครับผมกด close นะครับ คือตัวผู้หญิงอ่ะผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ไงมันเลยขึ้นตัวผู้ชายนะ <laughs> อ่ะฝนตกขอไปเดี๋ยวรีบรีบต้องรีบอ่านแล้วทีนี้เวลาเราเดินเนี่ยนะครับมันจะช้าใช่ไหมฮะ แล้วก็แบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมีวิธีนะครับหนึ่งชั่วโมงจะรอหรือเปล่าให้ชุดมันหายไปหรือเราจะไปเก็บเวลเลยนะครับวิธีการก็คือให้เอาตัวนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ enter ไปนะครับให้เราพิมพ์แชทในนี้ว่า slash no cosplay นะครับอ่าสะกดดีๆนะ slash n o c o s p l a y นะแล้วเราก็กด enter ไปครับปึ๊บชุดจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับตัวผู้หญิงก็ทำเหมือนกันเนาะอ่าอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับในเรื่องของการแต่งงานแล้วเมื่อเราแต่งงานเสร็จเมื่อเราแต่งงานเสร็จแล้วจะต้องทำการส่องไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถโยน เอส พี หรือทำ skill ต่างๆที่ได้มานะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ผมตัดมาที่ตัวผู้หญิงให้เราเนี่ยกดส่องนะครับนี่กดส่องแหวน wedding ที่เราเอามาด้วยเมื่อกี้เนาะเสร็จแล้วนะให้เรากดใส่นี่คือแหวนนะครับ wedding นะ double click ใส่เลยครับพอใส่แหวนแล้วคือตัวที่จะใช้ skill อะใส่อีกตัวนึงไม่ต้องใส่ก็ได้ครับดูนะใช้ skill นะครับกด Alternate S ขึ้นมานะมันจะขึ้นแบบนี้มันจะมีสาม skill นี้เนาะก็คือ skill อันที่ขวานะครับอ่าโรแมนติกเนี่ยจะเป็นการเรียก ตัวที่เราแต่งงานกลับมาหาเราส่วนอันตรงกลางโยน เอส พี ให้นะแล้วก็อันแรกเนี่ยจะเป็น โยนเลือดให้โอเคผมจะเอาตัวที่สองนะครับลากมาสมมติผมมาใส่ที่ เอฟ สอง แล้วกันเนาะผมกด เอฟ สอง นะครับทีหนึ่งปุ๊บมันจะขึ้น skill โดยที่จะโยน เอช พี ทันทีเห็นไหมครับกดปุ๊บมันไล่ skill ใส่เลยแต่ต้องยืนใกล้ๆกันเสร็จแล้วเราก็ยืนออกไปอยู่นอก map ตาม map ต่างๆที่ปลอดภัยเนาะพอ เอช พี หมดนะครับเราก็เรียกคู่แต่งงานกลับเข้ามาแล้วเราก็โยน เอช พี อย่างเงี้ยครับแค่นั้นเองอันนี้คือวิธีการที่เราจะฟาร์มได้เร็วแล้วก็ลุยต่อได้เลยนะครับโดยที่ เอช พี เราจะเติมเต็มตลอดใช้ skill ได้ตลอดนะโอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ